ครับข้อเจ็ดนี้นะครับก็จากรูปนะครับ กำหนดมุม ซี โอ ดี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ซี โอ ดี ก็คือจะบอกว่าเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ ซี โอ อี หนึ่งร้อยสิบนะครับองศานะครับ แล้วก็ โอ ดี อี ห้าสิบห้า องศานะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะเป็นจุดบ่งบอกว่า ดี ซี เป็นเส้นตรงแล้วก็มีมุมหนึ่งร้อยสิบ มารองรับนะครับที่จุด O นะครับ แล้วก็ที่จุด D นะครับมีมุม ห้าสิบห้ารองรับนะครับซึ่ง เป็นมุม ที่รองรับที่จุด O เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเป็นสองเท่าของห้าสิบห้านะครับ แล้วห้าสิบห้าเป็นที่ เส้นรอบวงนะครับก็จะบ่งบอกว่าไอ้จุด O เนี่ยแหละคือจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็กำหนดให้มุม บี เอ ดี นะครับ เท่ากับยี่สิบแปดองศา นะครับ จงหามุม x นะครับมุม x นะครับ ตามรูปภาพนะครับ มุม x นะครับก็จะรองรับด้วยนะครับส่วนโค้ง บี ดี นะครับส่วนโค้ง บี ดี แล้วก็ส่วนโค้ง บี ดี นะครับก็จะมีมุมจุด C นะครับรองรับอยู่ที่ นะครับเส้นรอบวงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับก็จะเหลือ x ส่วนสอง นะครับเมื่อมุมนี้เป็น x ส่วนสองนะครับ ตามรูปนะครับ สามเหลี่ยม A C D นะครับ ลากเส้นต่อไปที่ E นะครับ นะครับเราก็จะใช้สูตรนะครับที่มุม A บวกมุม C เท่ามุม D นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็น ยี่สิบแปด บวก x ส่วนสองนะครับเท่ากับห้าสิบห้าครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับย้ายยี่สิบแปดไปลบ แล้วก็ย้าย สองไปคูณนะครับยี่สิบแปดไปลบกับห้าสิบห้าหรือยี่สิบเจ็ด สองไปคูณได้กับ ห้าสิบสี่องศานะครับตอบข้อสามครับ